สวัสดีนะครับผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่กับช่อง Zodfrag gamer สเกิร์ครับ และตอนนี้ท่านอยู่กับเกม Driving School 2014 สเกิร์ครับ โอเค เดี๋ยวเรากันต่อจาก part ที่แรกดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมตัดคนนี้ไปกัน ตอนนี้ มิลานโน3กับ4นะครับ คลิปนี้ โอเค ทีแรกขับเร็วไม่ได้เพราะไม่มีทางเท้า โอเคเปิดไฟไว้นะไม่รู้เปิดไฟต่ำไปก่อนแล้วกัน โอเค คันนี้แรงม้ามันสูงเท่าไหร่วะแต่แรง torque เยอะมากเลย 310 นิวตันเมตร แบบสูงอยู่กัน โอเค ค่อยๆไปค่อยๆไป แรง torque สูงมาก แล้วได้กับแรงม้านะครับนะ โอเค โอเค เบรก เรียบร้อย ว่าตอนนี้คงจะมีอะไรผิดพลาดนะ โอเค โอเค ต้องรอ ไม่อยากเบิ้ลเครื่องมาก คันนี้แรง torque สูง เดี๋ยวมันจะบัสบัดซะก่อน นาน โอเค เข้าไป เข้าไป ขับก็เกินกี่กิโลไหมวะนะ30มั้ง ซอยนี้30แหละส่งแล้ว ดึงเบรกมันเลย โอเค ไปต่อได้เลย ต้องเกิน30ดูทรงแล้ว จอยมันเล็กมากนะจริง โอเค ไฟแดงตลอดเลย โอเคต่อไปก็ห้ามเกิน70นี่แอปซิ่งได้ป่ะเฮ้ย กดเต็มเหนียวเลย <laughs> ไปดีครับ โอเค ห้ามเกิน70ใช่ไหม ได้พร้อมเหยียบ สัตว์เอ้ยไม่ทันอันนี้ <laughs> ไม่ทันอันนี้เฉยเลย โอเค ไม่ทันนี้เฉยเลยอ่ะ โอเค รอ ไปฟังเสียงเครื่องหน่อยดิ โอ้โหแอบแรง เสียงเครื่องแอบแรงนะครับนี้ โอเคครับซิ่งได้ก็ตอนนี้ ซิ่งได้เลย โอเคชนเก้าอี้ ซิ่งได้เลยเป็นไงล่ะ ชนไปทีหนึ่ง โอเค ไปก่อนเลยไป รถมันกระตุกกระตักไว้ เป็นที่แรง torque ป่ะน่ะแรง torque กับแรงม้าไม่สัมพันธ์กัน แรง torque สูงแรงม้าต่ำ โอเค โอเคเดี๋ยวรอมันแป๊บนึง ตอนนี้ห้ามขับเกิน70ซึ่งถือว่าโอเคนะขับแรงได้อยู่แล้วตอนนี้ ชนป้าย ชนป้ายเสร็จแล้วกู โอเค โอเคเข้าไป รถเยอะโว้ยตอนนี้ โอเคข้ามได้อยู่ แล้วต่อไปด้านขวาเฮ้ยกินเลน ต้องมีสตาร์หนึ่งต้องมีสักครั้งหนึ่งต่อตา ที่ว่าต้องกินเลน ไม่กินเลนแล้วมัน ขาดอะไรบางอย่างในชีวิต โอเค เลี้ยวขวา ขวาเข้านี่เลย ต่อไปเลี้ยวขวาอีก โอเคเดี๋ยวเปิดไฟใหม่ก่อน เดี๋ยวมันหักคะแนนใหม่ กระตุกกระตักมันแล้วกันนี้ โอเค โอเคเรียบร้อย ตอนนี้จอดหน้าเข้าได้เลย เรียบร้อย เฮ้ยเหนื่อยวะ โอเคจอด โอเคเดี๋ยวไปด่านต่อไปกันดีกว่าปะ ด่านที่4มิลานโน เปิดไฟก่อน มันเย็นแล้วแหละเราเปิดไฟไว้อย่างนี้ โอเค ไปเลี้ยวซ้าย ห้ามขับเกิน30แต่ที่เมืองนี้แอบขับดีเว้ยถนน กว้างดีเว้ยแล้วนี่คือมัน นี่ด้วยเป็นถนนเลนเดียวอ่ะ ไม่ใช่2เลน โอเคห้ามเกิน50ป้ายหยุดไปนะ โอเค เข้าไปถนนแม่งแอบงงๆเลยถนนเมืองนอก ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ โอเคเบรก ไฟหน้ามันไฟมันเท่ากันมันนะ ขอเท่ากัน โอเคห้ามเกิน50คนข้ามถนนนะ ฮัลโหลคนข้ามถนนไหมเอ่ย ไม่มีก็จะได้ไป จะไม่มีมั้ง โอเค เปิดไฟด้วยขวา ไปได้เลยมั้งไม่มีไฟแดง โอเค ไอ้ทันดูเหมือนจะง่ายเว้ย ง่ายจริงหรือเปล่าหรอก โอเคต่อไปก็ห้ามเกิน70โอเค รถคันนี้ขับง่ายเว้ย ผมก็เลยขับตลอดเลย ขับผ่านตลอดเลย แอบกินนิดนึง โอเค ไฟแดง เบรก จะไป70โอ้ถนนอย่างโล่งเลย ถ้ามีไฟแดงผมน่าจะเหยียบถึงนะ โอเค รอ คุณดูแข่งรถ โน่แข่งรถกันโอ้โห โอเค มันนำไปก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคสายเขียวเฮ้ย เบรก มันไปทันเว้ยแต่เรา ไม่กล้าไป ไปชนตูดมันซะก่อน โอเค อีกยาวไกลเลยเว้ยตอนนี้ โอเค โอเคต้องรอ จะไปด้วยขวา ทันไหมไม่ทันว่ะ <laughs> ไม่ทันกันวันนาย โอเค รอ แม่แอบนานนะตอนนี้ มันเครื่องหลอกไม่ได้ด้วยเพราะเดี๋ยวมันจะดิฟ รอไปก่อนแล้วกัน โอเคเลี้ยวขวา มันหักพวงมาลัยเลย โอเค กินตึกไปทีหนึ่ง เดี๋ยวทำไมมันดิฟอย่างนี้เลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย นี่แอบกินเลยแบบเนียนๆ โอเคเลี้ยวขวา หักพวงมาลัยอีกแล้ว แม่ผมนี่หักพวงมาลัยตลอดเลย ทันสิวะไม่ทันอีกโอ้ย เย็ดแม่ อะไรวะเนี่ย โอเคจะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอเค ใจเย็น ขับรถขับด้วยความใจเย็นๆ โอเคน่าจะไปขับรถใช่เปล่า3 2 1ไอ้สัตว์ ไม่ต้องตรวจคิวนับอีกโอ เคเฮ้ยเดี๋ยว เบรกกูก่อนกูจะไปก่อนกูเปิดไฟตั้งนานโอ้โห มันไปตามเราอยู่ดีแหละ โอเค มันคือว่าไม่ว่ากันแล้วกันนะ โอเคเบรก ไปได้เร็วเฮ้ย โอเค ขึ้นถนนอีกแล้วจังหวะนี้ ลงซ้ายไหม ไม่รู้ผมเปิดไปก่อน โอเคจะไปด้วยขวา Park in reverse คือยังไงวะ แป๊บนึงนะ Park in reverse งั้นเหรอ ได้สิแต่กูจอดยังไง จอดนี้ โอเคกูถอย ตรงนี้ปะ in reverse ป่ะนะ in reverse ไหมกูไม่รู้แต่กูจะถอย ใช่จริงๆใช่จริงๆด้วยวะ โอเค โอเคนะผู้ชมมันจบไปสำหรับ part นี้ซึ่ง part นี้ก็ถือว่าโอเคนะ แต่มันก็น่าเบื่อเท่าไหร่เพราะว่า part นี้มันก็ซิ่งได้อยู่แล้ว และพบกันอีกปีหน้าสำหรับเกม Driving School 2011 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ